วันที่สิบสองกรกฎาคมสองพันห้าร้อหกสิบแปดบัดนี้วันที่สิบสองกรกฎาคมสองพันห้าร้อหกสิบแปดเป็นวันที่เจ็ดสิบสามที่ข้าพเจ้าในาอน,นุรุษเรืองรุ่งขอถวายเสียงสวดสัทยายิพัทสูตรพระป,ปริศและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารย์บูชาแดกรูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจอ่อในอคัคระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อนเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่งบทกาบพระรัตนตรยอรหังสัมมาสัมพุโธพระขวาพุทธังพระวันตังอภิวาเทมิสวัขาโตพระขวตาธโมธรรมังนมสามิสุปฏิปันโนพระขวโตสาวกสังโคสังฆังนามามิบทที่สองบทบูชาพระพิรีพิณานอรหังสัมมาสัพพุโธสุติลังปาลินิพุโตคุเนหิธละมาโนทานิปาระมีหิจะทิสติยาวชีวังอาหังพุทธังธรรมังสังฆังสารังคโตปูเชมิรัตนตยังธรรมังจรามิโสทินาบทที่สามบทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักะวาเรสุอัตตราคัตฉันตุเทวตาสัตธรรมมังมุนิราชสสะสุนันตุสักขโมคทังสักเคการเมจรูเปคิริสิขารตะเตจันตลิเควิมาเนทีเประเถจะคาเมตารุวนาคาหเนเคหวัตถุมหิเคเตภูมมาจายันตุเทวชรลฐาลวิสเมยักขคันทัพนาคาติดทันตาสันติเกยังมุนิวะละวจนางสาธทโวเมสุนันตุธรรมสวนณกาโลอายมพันตาธรรมะสวนณกาโรอายมพันตาธรรมะสวนณกาโรอายมพทันตาบทที่สี่ บทสวดปุพพะภาคะนตนมการนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่5บทสวดไตสรณคมนปาธะ พุทธังสระนังขะฉามิทำมังสระนังขะฉามิสังฆังสระนังขะฉามิทุติยมปีพุทธังสระนังขะฉามิทุติยมปีทำมังสระนังขะฉามิทุติยมปีสังฆังสระนังขะฉามิตัดทียมปีพุทธังสระนังขะฉามิตัดทียมปีทำมังสระนังขะฉามิตัดทียมปีสังฆังสระนังขะฉามิบทที่6บทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสระนังอัญญพุทโธเมสระนังวัลังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสระนังอัญญธรรมโมเมสระนังวัลังเอเตนะสัจจวัชชเเนะโโสสตติมหุ นัตติเมสรนังอันยังส <uther> ังโฆเมสรนังวลังเอตินะสัจจะวเชนะสุท um mm ิเมหตุสัพพทาบทที่เจ็ดบทสวดติรัตนะปนามคาถาพุทธังนัเมรัตนะภูตสรีรติตังธรรมังนัเมรัตนะภูตะวิสุทธิสารังสังฆังนัเมรัตนะภูตสุสีรติทีเอตังนัเมติรัตนังรัตนตยะวหังสัมมาสโมสริตะวัตถุวิเศษภูตังอัญโยยานยุตตะคุณะโยคะ วสป,ปะวัตตังอสมิตยมหิปิตตเถวะยะถาติทันเทเอกังวินาติตาเลสัมมาสัมภเวนะโลเกกะทาจิจะจิเลนจะปาตูภูตังคัมพีระยานวิสยางอธิทุทัสัตถางวินยูหิปันธิตะชะนหิวิชญญะลูปังโลกรัรมหิเกหิกิกะถันจูปลัลพนียังเกสันจิสุทถุวิธิตังคุณกายตายนาเมหิเยวะชนะตายะสุวิสุตมปีสมุปสตังมนสิสุทธะภาษาทฐานนางปุญญถิกานามะมัสมุตตมะ ปุณณภูมังทุกขาปามุจจะณมุขะสรานังคาตานังปูชาและเหสุประมังอภิปูเฉเนยยางนิพานะสัจฉิกิริยายุปานิสยัตถังสัมมากิเลสมาระโธทนะสิทธิยาจะาสาธุหิอัฏฐกุสเลหูปเสวานียังปาเนหิจาปิสรานังขามานียะเมวะตัสมาหิตังติรัตนังสารนังคตามหาะรตินทิวงังคณะเนสูนัมัสามานาปูเชมจาปิสัสสตังสุปสัน,นะจิตตาตัฏฐานุ ปาลิจริยาสธาลตาจากปุญเยนะตัฏฐสุก,กะเตนะสุขีพระเวมุเตเชนะตัสสะจัสถาปิสุวัติโหตุโยเจทะธรรมวินยัมหิปมาณภูโตโลกุตลาพิสมโยนิยโตสุโพชังตัดโสปนิสยะจาย,ายะอยมปิโหตุวัตถุตตเยปาลิจิโตสุป,ปะสาธกาโลบทที่8ปดนามการลสิกขิถา โยจกคูมาโมหะมาลาประกัศโถสามังวะพุทโธสุขโตว,วิมุตโตมารัสสะปาสาวินิโมจะย,ยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวิเนย,ยังพุทธังวลันตังศีลสานามามิโลกาาัสสนาถันจะวินะวินายะกันจะ ตันเตชัสเตชยศิทิโหตุสัพ,พันธตาายาจาวินาสเมนตุธมโมทโชโยโว,วิยะตัสสะสัตถุทัศเสสีโลกัสสะวิสุทธิมัคคังเนยานิโกธรรมะทรัสสะทาลีสาตาวะโหสันติกโลสุกินโนธรรมังวะลันตังศีลสานามานิโมหป,ปะทารังอุป,ปสันตาทาหังตันเตชะสเตชยศิทิโหตุสพ,พันธตาายาจาวินาสเมนตุสัทธรรมเสนาสุขตานุโยโคโลกัสสะปาปูปะกิเลสัเชตาสัน สันโตสยังสันตินิโยชโกจะสวาสดขาตธรรมมังวิธิตังกะโลติสังคังวลันตังศิลสารนามามิพุทธานุพุธทธังสัมมาศีลทิติทิงตันเตชะสาเตชะยะิกที่หตุสัพ,พันตรายาจว,วินาสเสมตูบทที่9บทสวนนโมการอัฏฐากาคถา,านโมอรหัตโตสัมมาสัมพุทธสัมมาเหสีโนนโมอุตมะธรรมสะสวัสดาขาตัตเสวะเตะนิทะนโมมหาสังคัสสาปิวิสุทธะศีละทิติโนนโมโอมาตายารัตถะ ลันตนัตตยัสสะสาธุการนโมโอมะกาตีตัสสะตัสสะวัตถุตตยัสสปินโมกาลัปปะพาเวนะวิคัตฉันตุอุปัทวานาโมกาลานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานนโมกาลัสสะเตเชนะวิทิมหิโหมิเตชวา